ขึ้นไปหมดแล้วเธอ
ยิงด้วยยิงด้วยยิงด้วย
เอ้าคุณตี้อันเนี้ยคุณตี้ ไม่เอาคูณสองกลาง
งั้นก็สปิตไฟอันนี้ ก็แตก ว้าว wingman เดี๋ยวเพิ่งกวนสิเพื่อน โอ
มาช่วยแล้้ว โอ้หมด
ช่วยเก็บของอ่ะไม่อย่าไปเด้งคุณน้าชาย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอ้ยไม่ใช่ละ
เฮีย โดนแค่สองนัดเท่านั้นแหละ โอ้โห เฮ้ย
อันนั้นกูใช้แบตของมึงให้คุ้มค่า
สอง
เอามันในผาดขาวเอามันยิงเขา
อืม
ผาดอยู่นี่เล็งอยู่
เฮ้ยสวย
เออตัวท้ายแล้วปัดหาฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกฝั่งนึง
ได้เลยเดี๋ยวดูให้มาอยู่ฝั่งนี้ เอ้
ไปตายกับฉันทีไอ้สับปะรด
ย ปัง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  เฮ้ย
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
ก็จะคราฟของก่อนนะ
ครับ
ไวไวไวเธอมันจะดับทั้งคู่ละ
อันนั้นอยู่ไหนอะ เฮ้ย มากระซิบรักข้างหูกูสักทีดิเพื่อน
เฮ้ย ร่วงเลยว่ะ
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะก็บอกให้
เฮ้ย เกิดแบะ
ไม่ได้ยิงเลยกู
ก็แตก มึงอยากยิงเมื่อไหร่นะกูหมุนตัวให้ปุ๊บปุ๊บ
เออได้ซ้ำว่ะได้ซ้ำว่ะมาดิ
<laughs>
เฮ้ย
ทำให้คนเราต้อง งัดสิ่งที่
โอ้ยลุงมาสิลุงมาสิลุงมาสิขี้โกงอ่ะ เฮ้ยพี่ชายฮู้ฮู้
เฮ้ยสวยไหน
พ่อก็แต่แล้ว
เย้ อุ้ยโหดเกินอ่ะครับผมไม่ได้ทำอะไร
เออ
เขายิง
เลยอะครับ
เขายิงไปนัดเดียวเอง
ไอ้เกินหมดวะ
เดี๋ยวแล้ว
นั่นเดียวก็หมดเลยวะ
นายทำไว้หมดเลย เมื่อกี้
พี่แต่ยังไม่ได้คิวเลยอ่ะโถ่เอ้ย
พี่ร้านไงไนท์พี่ขอโทษ เหมื
ทำให้เหมือนจริง
อนแฮ็ก ID คนอื่นมาให้เราเล่น เข้าใจปะ
เฮ้ย
141
ก็แตก เข้าไปอีก48
เอ้ยมันมีคนอยู่ข้างบนหัวเดี๋ยวนะ
ใช่มันสองที่ถูกต้อง
ไม่มีนี่หว่า มีนี่หว่า
โอ้
ที20 20
มันมีอีกตัวหนึ่งนะมีอีกตัวหนึ่งนะ
โอ้โอ้นี่
กว่าจะแตกได้นะ
สองตัวนะ
จะถอยออกมาไหม
มัน skill ยังถอยออกมาไม่ได้แป๊บนึงรอสักครู่
ฉันรออยู่ที่นี่
มันเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่า มึงแคก ID มา ID ของ
ไม่มันสองสองกับสามเอ้ย2กับ2กูยังมันอยู่ไหน เก็บเกาะใครจะเก็บก็เก็บ
25
ป๊อก
โอ้โอ้
ไปเชื่อหลังเลยเข้านี่แล้วกัน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเข้าเนี่ย
ขอหนีแป๊บขอหนีแป๊บ อ๋อมาเลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนู้นนี่หว่า
เฮ้ยเอาได้เอาได้
เออ
มันชุบ
มาช่วยแล้ว ให้มันอยู่ไหนวะ
ของใครอ่ะ
ออกมา
ของ
ไม่ใช่ของกู
กันรอไง
มันนี่หว่า โอ้เหมาทุกลูกเลยกู กระดอบไอ้นั่นกดยาแบบ
ได้ได้
มันอ๋อมันอยู่เหลี่ยมนี้เราอยู่ที่สูงไว้นะ
ยิงสอง ใช่
นั่นไงเห็นไหมบ้านมันไปบ้านนู้นวงอ่ะโอ้โห
ลงข้างล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองตัวนู้นเยอะ
ฮะ
ผาดกับเวทเคลื่อนไปแล้วผาดกับเวทเคลื่อนไปแล้ว
ไปดิ
ไอ้ที่พาจะเวทนั้นขี้กลัวสัตว์
ใช่ผาดกับเวทเคลื่อนไปแล้ว
ไปดิไปดิเดินไปดิเดินไปดิไม่ได้เป็นตรงกลางนะ
เฮ้ย
ได้กูเห็นแล้ว อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่
ไม่คำ เข้า เออ
เออ
จัดการไอ้พวกขี้กลัวซะ
สวย
เออ
ล็อกทองตัวสองตัวมีแค่สองตัว
ไอ้พวกขี้กลัว แต่มัน ต้องวิ่งมาเพื่อน
ดักเลยดักเลยดักเลย ถอดกอดดักเลย อันนั้นเป็นกอดด้านหลังได้เปลี่ยนได้
เอาดิตัดก่อนเลย63ว่ะ
เท่าไหร่ใครเท่าไหร่
หกบังกะลอ63เฮ้ย มีในควันว่ะ มองไม่เห็นเลย
จบ
เออเรียบร้อย
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวปะ
เชีย
เฮ้ย
<laughs> อันไหน
ล็อกทอง
เอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอย่ามาเล่นกันนะไทย
นี่ พอดีเลย ค่าศูนย์ว่ะ
ว้า มันก็จะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธออะไร ไอ้สวย
โคตรแหลกเลย
โหแล้วตายมึงตายให้กูหน่อยเถอะ
What the fuck แต่สุดท้ายกาลเวลาก็บอกฉันว่าเธอนั้นไม่ใช่ทุกสิ่ง
เขาไม่มีปืนเอ้ยเขาไม่มีกระสุนนะ
และฉันไม่ได้ต้องการเธอทุกคนเธอมาฟินิชมันมา
เธอหลัง
ฉันต้องการแค่
อ๋อ สวยครับ มานี่ขอของหน่อย ขอแตกตัวหนึ่ง
เอาเทมันหนีไป
ขอเก็บกระสุนเลยถ้างั้นหากระสุนแป๊บ ไม่มีหาเลยเลย
เดี๋ยวมานี่มานี่มา มาเก็บมาเก็บมาฟาร์มมาฟาร์มมาฟาร์ม
เจอ
Hi mom.
สวยครับ มันค่าอะไร อีกตีนข้างนั้นอะที่ยิงข้างหลังอ๋อที่เดียวกันนี่หว่า
Come on. เอ้า
เจนี่ซ้ำไม่หยุดเลย
มันไม่รู้ว่ามันจะซ้ำอ่ะเชี่ย ถ้ามันจะมีลีลาให้เล่นกันบ้างไอ้เชี่ย
โอ้โหแม่งพอชักโวออกมาโวชักกระสุนอีกโอ้กูไอ หน้าน้ำตกอ่ะบนน้ำตกบนน้ำตกบนน้ำตก
เจอ drop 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 drop
โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้โดนรถชน
ทางหิน
เฮ้ย
คานลงไปแล้ว
น่าจะคนละตี้เอ๊ะน่าจะตีกันหรือเปล่า
สองตี้สองตี้สองตี้
เธอระวังหลังเข้า เธอปาระเบิดไปหน่อยปาระเบิดไปหน่อยปาระเบิดไปให้หน่อย
เออชิด ใจหมดเลยเวน
อาทิตย์ล้อนึงนะ โอ้เชี่ย
เจ็บแล้วเธอ
ปอแตกปะ
คือแม่งต้องเป็นจังหวะที่
เขายิงไม่โดนอ่ะ
ไม่คือเจจะชอบโดนแบบไอ้เหี้ยคือแม่งวิ่งเข้ามาจูบแล้วอะเหมือนคือแม่งไม่กลัวกระบอกปืนเลยอะ
ก็ ออฟเซ็ตหรือเปล่าสายระยะประชิดอย่างเนี้ย
ไอ้เหี้ยปืนเจแม่ง ยิงช้า เป็นไรอะ
เขาไม่ลงแรงอะครับขี้เกียจกดนะครับส่วนใหญ่แล้วผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยขยันกดผมตั้งเป้าไว้ว่าคือ master แต่ผมรู้ตัวว่าผมไปไม่ถึง อยู่แล้ว